Statue ตัวนี้มันรวมแบบเหมือนตัวเทพในเรื่องอ่ะ
กล่องนมแล้วกล่องนมบลูเบอร์รี่พี่
มันม่วง
ไปใหญ่แล้ว
ประกาศข่าวหรือกระลำปีไอ้หน้ากากไม้ที่เป็นหน้าเสือที่ไม่ใช่หน้ากากของแบล็คแพนเทอร์อ่ะ
แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เห็นไหมโชว์เป็นไงล่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang
เรา ไปไหน
เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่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 
ไปไหนไปไหน
วันอาทิตย์เราก็จะมาเดินเมกากันอยู่แล้วดูของเล่นใหม่ๆกันดีกว่า
แน่ใจเหรอมาเฉพาะวันอาทิตย์
อาจจะมาทุกวัน
ในตึกเนี่ยมีแบบสายสอดส่องใครแอบมานี่รู้กันหมดเลย
อ้าวผมรู้หมดอ่ะ
เรามาเดินเล่นกันว่ามีของอะไรมาลงใหม่กันบ้าง
เรียกว่าอะไรเช็คของเช็คของ
ได้ข่าวว่าเพียบเลยนะทีมงานของซีดีโอนี่ก็บอกว่าโอ้ของลงเต็มเลยพี่วันนี้เราจะป้ายยา
ที่คนอยากดู
ไปลุยกัน
ไปพี่
ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปที่ร้านซีดีโอเรา
แวะก่อน
ผ่าน 4.0 Collector ก่อน
แวะก่อน
อลังการงานสร้างมากเลย
นี่มาใหม่นะผมว่าผมยังไม่เคยเห็นนะ
เป็น statue ของ One Piece statue ตัวนี้มันรวมแบบเหมือนตัวเทพในเรื่องอ่ะที่เป็นแบบ
เรียกว่า ตัวที่ค่อนข้างจะสเกลพลังสูงนะ
แล้วก็มีลูฟี่อยู่ตรงกลางดูผ้าคลุมของเดอะฟลามิงโก้เลยเห็นป่ะตอนที่มันเป็นขนนกอ่ะวิธีการไล่เฉดชมพูอ่ะมันไม่ได้ชมพูธรรมดานะมันเป็นการไล่แบบโทนมุกอ่ะสวยมากใครเป็นแฟนวันพีซเนี่ยตัวเนี้ย115,000
ครับ ใช่ครับ สวยครับ
บาท statue แบบอลังการอลังการอ่ะเอาไปได้เลย
ข้างในเราจะเห็นนายแบบยืนอยู่สองท่าน
ตัวนั้นก็แสนกว่าบาทนะแสนกว่าบาทก่อนหนึ่งสเกล1 ต่อ 1อ่ะคือราคาแบบ
โอเคมากนะ
ธรรมดา
ธรรมดามาก
ไม่แพงใช่
นี่ส่วนตัวผมชอบนี่
หลัวแห่งชาติ ตอนนี้เขาเป็นหลัวแห่งชาติแล้ว
เลย เขาแบบสาวๆกรี๊ดกราด
หลัวแห่งชาติ
แม้ว่าดาบเขาจะงอตอนกลิ้งก็ตาม
คาคาชิกับซาสึเกะความใสของเรซินที่เขาหล่อความใสอ่ะทุกครั้งที่ผมบอกอ่ะคือเรซินใสมันทำยากมาก
เลยอะ ตัวยาก
ใช่
คือมันมีฟองอากาศเลยอย่างเงี้ย
เลย
เนี่ย
ตัวซาสึเกะตัวเนี้ยคือมันเป็นหล่อเรซินใสก็จริงนะแต่ว่า texture ในความเป็นผ้าบนตัวของซูซานโอก็ยังมีอยู่ติดระบบไฟได้แบบไฟมันขึ้นมามันจะ
เขามาเต็ม สว่างจัดเลย
สวยเลยนะสวยเลยนะสวยเลย
มันจะอลังการมากเลยนะมันทำ texture อย่างกาอาราตัวเนี้ยเห็นไหม
มันดูเป็นทรายจริงๆอะนะ
นี่เขาเรียกว่าสเกล WCF เพราะมันจะเป็นตัวเล็กไซส์ WCF มันจะบอกว่าเหมือนเป็นตัว SD อ่ะ
ตัว SD ตัวเล็ก
ที่มันเป็นตัวเล็กๆ เพื่อนๆที่สนใจแบบเหมือนงาน statue อ่ะก็มาที่ร้าน 4.0 อะไร
40 Collector
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเซนดิโอดาว่าแล้ว
เซนิโอดาวา
กล่องนมแล้วกล่องนม
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกล่องนมจริงๆเหรอ
มันเป็นกระต่ายมันมีกลิ่นหอมมาจากหูด้วย ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่สามารถซื้อไปลองได้
ขายเก่ง
น้อง อันนี้นมจืดอันนี้นมองุ่น
ไม่น่าจะใช่นะ
ไม่ใช่บลูเบอร์รี่พี่
มันม่วง
ไปใหญ่แล้ว
ใครที่ชอบแบบชอบดมอะไรอย่างเงี้ย
น้องมีกลิ่น
ซื้อไปดมได้ดิจิมอนดิจิมอน
ดิจิมอน
นี่เป็นตุ๊กตานะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยภาค1กับภาค2 line product เขาเป็นอย่างเงี้ย
แต่ detail สวยนะพี่ดูแบบน่ารักน่ารักดีอะ
ดูด้านข้างว่ามีตัวละคร
สุ่มละ350 บาทเองมีมี่ตัวละครยอดนิยมนะหนึ่งในตัวละครยอดนิยมนะตอนนี้เหมือนกันของใครเป็นแฟนมีมี่ Children Diary สุ่มละ350
Children Diary
บาทอันนี้คืออะไร
นี่เป็นของจีน secret เป็นเจ้าชายน้อยสวยมาก
texture มันทำเหมือนเซรามิกอะ Into the Unknown
ต้อง Let It Go ไหมอ่ะพี่
Let It Go ภาคแรกไง Frozen เขาจะเป็นลูกแก้วใช่ไหมครับลูกแก้ว
ลูกแก้วนี่เอาไปดีดได้ไหม
เอ้ยน่ารัก
ใหญ่ขนาดนี้ดีไงอะพี่
มันอันใหญ่นะเนี่ยมันอันเท่านี้เลยนะเจ้าหญิงแอนนากับโอลาฟเนี่ยอันนี้น่ารักมากเลย
อ๋อลูกแก้วใหญ่ เห็นเป็นหนุ่มผมยาวแล้วเขาก็รู้เรื่องเจ้าหญิงเยอะนะ
อ้าวผมดู3 รอบเนี่ยในโรงอ่ะผมบอก
ใช่เหรอ
สลิปเอลเวอร์ชันล่าสุด
ชอบอันเนี้ย
ออกแนวแบบเทพนิยาย line product อันข้างๆ
ใช่
มี secret 2ตัว
เป็นค่ายอีกค่ายหนึ่งที่กล่องสุ่มทำออกมาน่ารักมากนะปกติเราจะรู้จัก Pop Mart ใช่ไหมอันนี้52 Toys ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ
52 Toys ก็เหมือนเป็นค่ายดังค่ายหนึ่ง
ค่ายดังครับค่ายดังเลย
ใช่
เอิร์ธนี่คือผักอะไร
ประกาศข่าวหรือกะหล่ำปี
แล้วเนี่ย
ตัวสัตว์ที่เป็นผักเนี่ยออกมา3เวอร์ชันแล้วใช่ไหม
เอาไหวเลย
ที่ร้านจะเหลือเวอร์ชัน1กับเวอร์ชันที่ 3 เวอร์ชันที่2จะเป็นไก่
อันนี้คือเวอร์ชันแรกเลย
เห็นตัวอย่างเงี้ยกลัวไก่นะ
ไก่ไหม
ได้เหรอ
KFC นี่กินเป็นถัง
กลัวไก่แล้วกินไก่ได้ไง
กลัวตัวที่เป็นไก่ร้านข้าวมันไก่ที่มันห้อยข้างหน้าผมก็เหวอนะอันนี้มันห้อยแล้วมีคอแบบเห็นไก่มันหลับตาได้อันนี้กูไม่ได้เลยเพื่อนๆคอมเมนต์มาใครกลัวไก่บ้างครับผมว่ามีคนแบบผมอยู่
กลัว
Finding Unicorn ป่ะ
นี่คือล่าสุดใช่ไหมครับน้องอัพ
ล่าสุด
Finding Unicorn ผมเก็บอยู่ลายหนึ่งนี่ลายน้าบ๊อบที่แบบเป็นเล่นดนตรีอ่ะผมมี2ตัวแล้วก็คือดิสโก้กับตัวไหนสักตัวจำไม่ได้อันนี้ก็เพิ่งมาเลยสำหรับแฟนๆสยองขวัญ
เนี่ยพลาดไม่ได้
จุนจิอิโตะเขาจะมีงานนิทรรศการของจุนจิอิโตะ
ใช่ ถ้าเกิดเป็นคนที่ดูจาก Netflix มานะครับเนี่ยเรื่องนี้แหละอันนี้แหละที่ชอบสุดผมอ่ะมันจะเป็นแบบหัวคนนะพี่ที่เป็นบอลลูน
มีตัวอย่างอยู่ข้างล่าง
อันนี้ก็เพิ่งมาใหม่ อันนี้ความพิเศษของมันคือ ถ้าเราซื้อยกบล็อกปุ๊บอะมันจะต่อเป็นกระสวยใหญ่ได้
ต่อกันได้ใช่ไหม
ใช่ต่อเป็นยานอวกาศลำใหญ่
ใช่ไหมครับ
ซื้อตัวเดียวเปิดลายก็คุ้มแล้วอ่ะ
ใช่มัน
นี่มันอันเดียวมันอันเบลอเลยนี่
อันนี้เพิ่งมา 100 ปีพิซซ่า
พิกซ่า100 ปีเนี่ยเขาก็ยังมี product ตัวละครของจากเรื่องพิกซ่า Toy Story 4มี Finding
มีวูดดี้
ฟานิโมมอนเตอร์อิงโค
Nemo Monster Inc.
โค่
Coco The Incredible
สนุกสนุก
อันท่านในเนี้ยคุณชอบเรื่องไหนสุด
ผมชอบแม็กควีน
เอาส่วนตัวเลยนะผมชอบอัพ
เดี๋ยวผมก็ชอบอัพเหมือนกันผมชอบรัสเซล
นกอีก๋อย
ไอ้ตัว
เจอน้อยก่อยแล้วฮะ
สุ่มมา
308
380ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเขามี backdrop ให้ด้วยใช่ไหม
ข้างหลังเนี่ยก็คือ
ฉากข้างหลังก็คือ
ใช่แถมมาด้วยพี่
มาพร้อมกันเลย
มาด้วยอันนี้มาสักพักแล้วใครชอบหมูลูลู
แถมมาด้วยแถม
ถ้ามีลูกค้ามาซื้อยกบล็อกลูกค้าได้สิทธิ์ซื้อตัวใหญ่ด้วย
มีสิทธิ์ซื้อตัวใหญ่ได้ด้วยอ๋อ
นี่อ๋อนี่คือตัวที่บอกใช่ไหมตัวใหญ่
อุ้ยน่ารัก
ใช่
ต้องซื้อยกบล็อกมาถึงจะมีสิทธิ์ซื้อตัวนี้ได้คือเราเดินเข้ามาบอกจะไอเอาตัวนี้เลยไม่ได้
ใช่
ขอบคุณพี่แอมมี่นะครับที่ให้ช่องเรา
วนกลมเลย
ไม่เขาไม่ได้
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณน้องอัพนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ร้านพี่ตรงนะฮะ
อาต้มชอมในตำนาน
อ๋อ
สวัสดีครับกัมมี่แบร์ครับ 19,000 เหลือ 14,500 นี่
งามงาม
Space Jam อ่ะถูกสุดเลย มีช่วงหนึ่งที่ขึ้นไปเยอะๆเนาะ9,000 10,000ตอนนี้เหลือ
เฉพาะวันนี้เหรอครับพี่ตรง
อันนี้
7,000 วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
โอ้โหเรามาวันสุดท้ายขอโทษด้วยนะ
สอบถามที่ร้านตรงดูเลยว่ายังไงหาดูแล้วกัน
ได้ ถามมาเลยถ้าสมมติให้ได้เดี๋ยวให้ไป
ตัวไอ้นี่ด้วยนะ
ช่องมิเกล
ฟอง
ถ้าขึ้นมาหมื่นกว่าในกลุ่ม
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
8,500
เฮ้ย
ฮะจับต้องได้
ราคาดีมากกาเซียก็ลดใช่ไหมครับ
แกเสียลด 13,000 เหลือ 9,900
โอ้
99อ่ะตีไป
ตัวกาเซียตัวน้ำแข็งไงที่มันเป็น
สวยทุกตัวแหละ
ใช่ที่ผมชอบอ่ะ
ตัว 100%ที่มันตัวใสๆอ่ะ
ใส
คนอ่ะคิดว่ามันไม่ค่อยเด่นไงก็ไม่ได้แบบเอ็กกับ character ไหนเลยใช่ป่ะคนพีน้อยก็เลยของมีน้อยมันก็เลยขึ้นไปตอนนี้ 13,000 14,000 ตอนนี้เรามาจัดโปรเหลือ 9,900 9,900
แต่ร้านอาตงขายเท่าไหร่นะครับ ลาบูบูราศีไอตัวนี้มาเพิ่งมาไม่นานใช่ไหมครับ
ใช่เพิ่งมาไม่นานค่ะของที่ร้านเพิ่งมา
เอ้ยน่ารักนะคือมันจะมีไซส์ใหญ่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะแต่นี่คือออกมาไซส์เป็น
แล้วก็มาเป็นย่อเป็นไซส์กล่องสุ่ม
ไซส์กล่องสุ่มแต่ว่าหน้าตาน้องเขาจะไม่เหมือนลาบูบูแบบปกติเขาจะหน้าแบบกวนตัว secret มันจะเป็นตัวสีฟ้ามารุโกะตัวนี้น่ารักนะผมเห็นครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักอ่ะห่วงยาง
เออป๊อปมาทำ
เอาห่วงยางแล้ว
งานดีแล้วตัวใหญ่ด้วยน้องอันเนี้ยเขารีกลับมาแล้วนะตัวจริงน้องก็อย่างนี้
ไม่ค่อยได้ดู อยากได้อันที่เป็นชุดนอนอะ
คือตัว secret เขาจะทำหน้าแบบกวนๆของน้องเขาอะ
หน้าจะเป็นอย่างเงี้ย
น่ายิ้มน่ายิ้ม
อันนี้โคนันอันนี้โคอะไรครับ
โคขุนครับกินทุกวันนะอะไรของมึงเนี่ย
มี Astro Boy Astro Boy ก็มาแบบเหมือนรีมั้งแต่ตัวนี้จะหายากหน่อยครึ่งหนึ่งอ่ะมันเป็นตัวแบบโชว์เหมือนโชว์ mechanic อ่ะรายละเอียดข้างในแบบดูคุณ ดูดิ มันดีมากเลยนะ
ก็ผมต้องถามเลยว่าค่ายอะไรครับ
สวยแบบสวยมากเลย
ค่ายอันนี้ค่ายที่ผมชอบส่วนตัวมาที่แจ็ค
มาจี้แจ็คเขาจะทำแบบเหมือน half ครึ่งหนึ่งเป็นกะโหลก
ใช่อันนี้พิเศษตรงที่ว่า edition ผู้หญิงล้วนนะในเรื่องวันพีซ
อ๋อนี่เป็นตัว character ตัวละครผู้หญิง
ใช่
แครอทโอโตโกโอตามะคือช่วงหนึ่งมันมีกระแสตอนที่ออกวันพีซที่มันเป็น X กับไมตี้แจ็คใหม่ๆช่วงนั้นกระแสแรงมากนะใช่ไอตัวนี้น่ารักเบบี้โซล่า
กระแสแรงมากมาก ครับ
product เขาอ่ะเห็นไหมน่ารักอยู่นะ เดี๋ยวเราจะซื้อหนึ่งงานตำนานแล้วตรงกล่องบุบ
นี่คือ
จะได้ secret หรือเปล่า
ได้ตัวซ้ำอ่ะ
อ้าวโดนซ้ำ
น้ำแข็งได้น้ำแข็งสีพิเศษ
ไอ้ได้น้ำแข็งสีพิเศษว่ะ ให้ตรงฝากร้านนิดนึงเปิดทุกวันมาตรงนี้
ฝากร้านอาตงช็อปจันทร์ถึงอาทิตย์เปิดทุกวันครับ
ได้ข่าวว่ามีสาขาเหรอ
ใหม่ด้วย
ที่สีลมเอ็ดไปได้
ใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับขอบคุณอาตรงครับขอบคุณครับ
มีคนบอกว่าเบิกตังมาเพื่อเปิดการ์ดโดยตรง
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านนาการละเดี๋ยวเราจะมาซื้อการ์ดเกมเปิดกันเหมือนเดิมจับเลยเดี๋ยวกูหยิบให้
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน
เดี๋ยวพวกกูเลือกให้ไงมีแต่ดีๆอยู่แล้ว
ดีรอบที่แล้วกูทิ้งหลายการ์ดอยู่อ่ะพี่ตอนพี่เปิดอ่ะ
คือคนเราอ่ะเอิร์ธเวลาจะซื้ออะไรก็ต้องไปที่สุด
ไหนๆก็กดจัดดิ
นี่กูอยู่กับใครวะเนี่ย
จ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์โอ้
273
ไม่เอาให้ครบ 300ไปเลยวะ
ยังเหลือเยอะเลย
หยิบไปซองหยิบไปซอง
แล้วกูจะเอง
มึงไว้ใจตูนเหรอ
ไม่เอาของพี่ดิ
ไม่เกลือหรอก
ไม่มึงก็อยู่นิ่งๆเลย
เฮ้ย
อยู่ที่ร้านโจลี่จอย ไม่วันนี้แต่งงานอยู่ใช่ไหมเนี่ยดูน้องเจนนี่
วันนี้พี่จอยสวยอ่ะ
เรามาร้านฮอตทอยแต่เราจะมาเปิดการ์ด พี่จอยวันนี้มีอะไรใหม่ไหมครับ
เดินไปดูกันก่อน
ไหน อ๋อนี่ Black Panther ตัวใหม่
ตัวนี้เป็นทิชาร่าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วตัวนี้มีหัวแชดวิกบอสแมนด้วยนะชุดนี้มันเป็นชุดในภาค Civil War ชุดที่ชูริทำชุดให้ใหม่ มี accessory แบบเป็นไอเนี่ยเป็นโล่คนป่าที่ตอนนั้นที่เขาท้าประลองกับไอคิวมองเกอร์อีกตัวเนี้ยได้หน้ากากไอหน้ากากไม้ที่เป็นหน้าเสือที่ไม่ใช่หน้ากากของ Black Panther 10,000นะครับ 11,000 บาท ตัวนี้ยังเหลือเยอะไหมครับ กล่องสุดท้ายแล้ว
กล่องสุดท้าย
นีโอภาค 4 Resurrection แต่ว่ามันเป็นงาน Exclusive ของ Hot Toys นะ ก็อย่างเคียนูรีฟอ่ะ เราก็จะจำ character ของเขาได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร เอกลักษณ์ความเป็นเขาอ่ะ มันมีอยู่
มันชัดอยู่แล้วอ่ะ
สูงมาก มันชัดอ่ะ แต่ว่าผมสะดุดตัวนี้มากเลย ที่มันคือ
เฮ้ยนี่มันหน่วยพิทักษ์โลกนี่หว่า
ใช่ทีมอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนเนี่ยใช่ไหมด้านหลังเขาจะมีแบบดีไซน์หน้าน้องเขาอ่ะ
นี่
มันทำเป็นอนิเมะเลยว่ะ
ราคาหน้าร้านเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าบอกว่ามาจากเราไม่มีส่วนลดนะครับเหมือนเดิม
แล้วพูดทำอะไรอ่ะ
สมุไรพเนจรพวกนี้ตัวใหญ่
ฟูเมทัลโฟนนี่ฟู
อันนี้ไม่เนี่ยของบันไดด้วยมันอาจจะมาจากการ์ตูนก็ได้วะนี่เราไม่รู้อ่ะ
ผมว่าเราเปิดบริษัทแข่งกับบันไดไหม
พอแม่งของบันไดเป็นบริษัทอะไร
ลิฟ
อ๋อโอเคเร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาอีกไหม
Doc Ock
Spider-Man No Way Home
แล้วเคทบิชอป CPTO Doctor Strange ออกมาแล้วนะ
ภาคล่าสุดที่มีสามตา
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดกันดีกว่าผมอ่ะอยากให้คนที่ได้เกลือประจำอ่ะเปิดก่อน
คนบ้าอะไรเปิด5 ซองเกลือ5 ซองเปิด
เกลือ
เกลือนะเกลือ
เหลือ
ตัวที่สอง
เกลือ
เกลืออีกเกลืออีก
เกลือตัวที่มันดูจะเก่งอ่ะมี3ตัวนะเสือกไม่ได้ร่างหนึ่งมันมาแล้วกูเล่นไงอ่ะ
มันใช้ไม่ได้เหรอ
มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วพี่
พลิกดูเลย
อันนี้ก็เกลือแหละแต่ว่าโอเค เกลือ
อย่าดูของผมนี่ว่าใบแรกเนี่ย
เฮ้ย
เห็นไหมโชว์เป็นไงล่ะ
ใน4บล็อกกว่าจะหาได้แล้วมันขอบทองนะดูดี
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อันนี้ไม่เกลือจริงๆคือถ้าเอาไปขายในกลุ่มนี้มีได้เป็นพันนะบอกเลย
เอาไปขายเลย
ไปเรื่อยพันเหรอ ซองนี้คือคุ้มแล้ว
ไป เฮ้ยไม่เกลือไม่เกลือ น้องเป็นมังกรตัวที่พี่ตูนเปิดเกลือครับแต่ล่างหนึ่ง
อ้าวได้กำไรแล้วนี่
ได้กำไรแล้วจบแล้วเนี่ย
ได้กำไรแล้ว
ดีกว่าไม่
ไอจีบีเปิดไอจีบีเปิดอ้าวนี่คือตัวอะไร
เลย เกลือ
เกลือ
เกลือเกลือเกลือ
เกลือเกลือเกลือแล้วก็เกลือครับยินดี
สอง
3 4 5 6ไม่เกลือจ้า แต่เอาจริงคงไม่ขายอ่ะเก็บไว้
มันหายากมากเลยฮะ
มันหายากมาก
วันต่อมาเห็นในกลุ่ม
เอ้ย
มีการ์ดแบบนี้ที่เป็นโรเลมอนด้วยนะ
อ้าวนี่ก็ต้องมาป้ายยาคนนี้แล้วโดเรมอน
มี
ดูจากลีลาการเปิดของพี่จอยแล้วไม่ควรเล่นอ่ะ
อยากได้ฮอตทอยตัวไหนมีทุกตัวเกือบทุกตัวเกือบทุกลาย
ใช่ครับไม่ต้องขอส่วนลดครับราคาดีอยู่แล้ว
อยู่หัวมุมลิฟต์แก้วค่ะชั้น3มาได้เลย
ไปครับขอบคุณครับพี่จอยครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใช่แก๊งนี้ป่ะ
เปิดการ์ด
เปิดการ์ดอะไร
การ์ดโปเกมอนวันนี้มีของใหม่ไหมครับพี่กิต
อันนี้เพิ่งไปเอามาจากที่เซี่ยงไฮ้ไอ้นี่ป๊อปบีนไงไม่รู้จักป๊อปบีนเหรอ
ที่เขาใส่ขวดโหลอ่ะ
ที่เขาใส่โหลขายไงคุณจะใส่ตัวเล็กเท่าไหร่ก็ได้ให้เต็มโหลเนี่ย
แต่ว่ามีกฎว่าต้องปิดฝาได้
อ๋อ
ต้องปิดฝาได้
เราก็จ่ายแค่ค่าโหลอย่างเดียว
ใช่ค่าโหลอย่างเดียว
เริ่มมีอะไรให้เล่นแล้ว
กาเมล่าเพิ่งเปิด pre ใช่ไหมพี่กิตกาเมล่ามันกำลังมาเลยเพราะว่า
เอาละ
Netflix มัน
Netflix ไง
ทำมัน
ตัวนี้
เป็นตัวนี้ไอตัวเขี้ยวข้างล่างเนี่ย
มันจะ มีตา
แต่ตอนนี้ดีฟอร์เรลก็ยังมีอยู่ที่ร้านพี่กิต
ใช่อันนี้เพิ่งมาใหม่ 2003
น้องกอจู น้องกอจูล่า
ตอนนี้ผมชอบตัวนี้
เป็นงาน art toy ของไต้หวัน
นี่กาเมล่าตัวใหม่นี่ไงแอนิเมชันไง Netflix อ่ะ
สุด Netflix ครับ
ใช่
ตัวนี้เลยนี่งาน SS นะคืองานมันขยับได้หมด
ทั้งตัวใช่ไหมมีจุดขยับ
เป็นจุดขยับคือผมแปลกใจอย่างหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยมีครีบให้เปลี่ยนอะไรปะพอมันอยู่บนบกเป็นเต่าบกพอมันบินเนี่ยมันใช้ครีบมันเป็นครีบแบบเหมือนเต่าทะเลเว้ยมันเปลี่ยนตอนไหนวะกาเมล่าตัวนี้ปี
มีที่เปลี่ยน ใช่
2023 ใน Netflix ร้านพิกิตมาแล้วนะ
9
4,900 บาทถ้าบอกมาจาก Hobby Gang
ก็นะครับ
ไม่มีส่วนลดครับ
Hobby Gang แพงกว่าเดิม
เป็น 5,000
ฝากร้านไว้ด้วยนะครับเวลาผมไม่อยู่
หายเลยนะ
ฝาก Toy Selected ไว้ด้วยนะครับมามีหมดแล้วตอนนี้ครับบันได 3A กล่องสุ่มแล้วก็มีนะ
ทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
ไม่ใช่แค่กอซิลล่าอย่างเดียวคือพี่กิตก็ขายอย่างอื่นด้วยจองร้านนี้ได้ของแน่นอน
ได้แน่นอนครับ
ถ้าไม่ได้อย่าพี่กิตบอก
ได้ เดี๋ยวบอกเองว่าไม่ได้นะครับครับไปครับ
ขอบคุณมากครับพี่กิตครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง
เป็นไงบ้างวันนี้เราก็พามาเดินดูอัปเดตแล้วเปิดการ์ดเกมกัน
วันนี้
เป็นทฤษฎีที่ผมพิสูจน์แล้วว่าพี่อ่ะไม่ควรจับอะไรทั้งนั้นที่มันเกี่ยวกับดวง
แต่
คือเอาจริงๆอ่ะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงอะไรก็แล้วแต่อย่าให้มันจับก็วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวดูที่ตึกเมกาใน
นี่
เอาซื้อของใหม่เยอะ
ช่วง กลางเดือนกันยายนว่ามีอะไรแบบออกใหม่บ้างกล่องสุ่มอาจจะเยอะถ้า product รายใหญ่ก็อาจจะยังไม่ได้แบบมีออกมาเป็น product ให้เราจับ
ถูกต้องฮะ
จ่ายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยขนาดแต่ของ
ใช่
Hot Toys อย่างร้านคุณจอยก็มี Black Panther ตัวใหม่อาทิตย์หน้าก็จะมีมาอีก
พี่กิตก็มีกาเมล่ามาแล้ว
กอมิล่าตัวใหม่เวอร์ชัน Netflix เลย
อยากได้อะไรสายไหนก็ไปตามลายแทงของเราเลยนะ
คัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้ว best price ไม่ใช่เรื่องราคาอย่างเดียวบริการด้วยโอเค
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วนะฮะ
ครับผม
ทั้ง Facebook
อ้าว
IG YouTube TikTok นะ Subscribe แค่ครั้งเดียวใครซับ2ครั้ง
sub ไม่ได้นะสองครั้งมันจะเป็น unsub ต้องกดครั้งเดียวเท่านั้นนะ
ครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอ
อยากพูดคุยกับเราก็คอมเมนต์กันได้ผมอยากให้พี่พาไปที่นี่ที่นี่ที่นู่นคือคอมเมนต์พูดคุยกับเรา
คอมเมนต์เลยครับ
คุยได้
ได้หมดกด Subscribe ให้พวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะทุกครั้งที่เราลงคอนเทนต์ใหม่ๆข่าวสารเกี่ยวกับวงการของเล่นอนิเมะคอสเพลย์เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเราเลยแม้แต่
นั่นนี่
ไม่มีพลาดครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะแกงเดียวกับเราพวกเราคือ
ครั้งเดียว
Hobby Gang วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Hobby Gang ไปแล้ว